ประวัติหลวงพ่อเดิม พุทธสโร พระครูนิวาสธรรมขันธ์ แห่งวัดหนองโพ อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อเดิม พุทธสโร หรือที่รู้จักกันในนาม เทพเจ้าแห่งเมืองสี่แคว เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่มีพุทธาคมเข้มขลัง วัตถุมงคลของท่านเป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการอย่างสูง โดยเฉพาะมีดหมอและรูปหล่อบูชา ประวัติของท่านเต็มไปด้วยเรื่องราวปาฏิหาริย์และคุณธรรมที่น่าเลื่อมใส ชาติภูมิและปฐมวัย หลวงพ่อเดิมเกิดเมื่อวันพุธ ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 3 ปีวอก ตรงกับวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2403 ที่บ้านหนองโพ หมู่ที่ 5 ตำบลหนองโพ อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ โยมบิดาชื่อ นายผู้ ผู้มณี โยมมารดาชื่อ นางสุข ผู้มณี ท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทั้งหมด 6 คน หลวงพ่อเดิมเป็นบุตรคนที่ 5 ของครอบครัว ในวัยเด็ก หลวงพ่อเดิมเป็นเด็กที่มีความเฉลียวฉลาด ซุกซนตามประสาเด็ก แต่ก็มีจิตใจเมตตา ชอบช่วยเหลือผู้อื่น และมีความสนใจในพระพุทธศาสนามาตั้งแต่เยาว์วัย โยมบิดามารดาได้ส่งท่านไปศึกษาเล่าเรียนที่วัดหนองโพ ซึ่งเป็นวัดใกล้บ้าน โดยมีพระอาจารย์นุ่มเป็นเจ้าอาวาส และเป็นผู้สอนหนังสือให้แก่ท่าน ภายหลังท่านได้ไปศึกษาต่อกับพระอาจารย์อีกหลายท่านในละแวกใกล้เคียง ทำให้ท่านมีความรู้แตกฉานทั้งภาษาไทยและอักษรขอม สู่ร่มกาสาวพัสตร์ ด้วยความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และต้องการศึกษาพระธรรมวินัยอย่างลึกซึ้ง หลวงพ่อเดิมจึงได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 20 ปี ณ พัทธสีมาวัดหนองโพ โดยมีพระครูวิเชียร หรือหลวงพ่อเฒ่า ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ และพระอาจารย์นุ่มเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์สอนเป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังจากบรรพชาเป็นสามเณรได้ไม่นาน ท่านก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่ออายุครบบวช 22 ปีบริบูรณ์ เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม พ.ศ. 2420 ณ พัทธสีมาวัดหนองโพ โดยมีพระครูวิเชียร หรือหลวงพ่อเฒ่า เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูแก้ววัดพุทธไธสง เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์เกิดวัดพุทธไธสง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า พุทธสโร ศึกษาพุทธาคมและวิชาอาคม เมื่ออุปสมบทแล้ว หลวงพ่อเดิมได้ตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด ท่านได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของพระเกจิอาจารย์หลายท่าน เพื่อร่ำเรียนวิชาอาคมและพุทธาคมต่างๆ อาทิ หลวงพ่อเฒ่า พระครูวิเชียร อุปัชฌาย์ของท่าน ซึ่งเป็นพระอาจารย์ผู้ถ่ายทอดวิชาการสร้างมีดหมอ ตะกรุด และคาถาอาคมต่างๆ ให้แก่หลวงพ่อเดิม หลวงปู่ศรีสุข วัดมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท บางข้อมูลกล่าวว่าท่านเคยไปศึกษา แต่ไม่มีหลักฐานชัดเจน หลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม บางข้อมูลกล่าวว่าท่านเคยไปศึกษา แต่ไม่มีหลักฐานชัดเจน หลวงพ่อเดิมมีความมานะพยายามในการศึกษาเล่าเรียนอย่างยิ่ง ท่านได้จาริกธุดงค์ไปในสถานที่ต่างๆ เพื่อแสวงหาความสงบ และฝึกฝนวิชาอาคม จนกระทั่งสำเร็จวิชาต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะวิชาการสร้างมีดหมอ การปลุกเสกเครื่องรางของขลัง และการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ สร้างวัด พัฒนาชุมชน หลังจากที่หลวงพ่อเดิมกลับมาจำพรรษาที่วัดหนองโพ ท่านก็ได้เริ่มพัฒนาวัดหนองโพอย่างจริงจัง ท่านได้สร้างและบูรณะถาวรวัตถุต่างๆ ภายในวัดมากมาย อาทิ โบสถ์ วิหาร ศาลาการเปรียญ กุฏิสงฆ์ และโรงเรียน นอกจากนี้ท่านยังได้ริเริ่มโครงการสาธารณประโยชน์ต่างๆ เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านในชุมชน เช่น การขุดบ่อน้ำ การสร้างสะพาน และการตัดถนน ทำให้ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และเป็นที่เคารพรักของชาวบ้านเป็นอย่างมาก หลวงพ่อเดิมยังเป็นผู้ที่มีเมตตาสูง ท่านได้ช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเจ็บป่วย หรือเรื่องทุกข์ร้อนต่างๆ ด้วยการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ การปลุกเสกเครื่องรางของขลัง เพื่อคุ้มครองป้องกันภัยต่างๆ และการให้คำแนะนำสั่งสอนธรรมะ ทำให้ชาวบ้านเกิดความศรัทธาเลื่อมใสในตัวท่านเป็นอย่างยิ่ง วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิม วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิม เป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่นักสะสมและผู้ที่ศรัทธา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีดหมอ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของท่าน มีดหมอของหลวงพ่อเดิมมีพุทธาคมเด่นทางด้านป้องกันภูตผีปีศาจ คุณไสยมนต์ดำ ขับไล่สิ่งอัปมงคล และป้องกันภัยอันตรายต่างๆ นอกจากมีดหมอแล้ว วัตถุมงคลอื่นๆ ของท่านที่ได้รับความนิยมได้แก่ รูปหล่อลอยองค์ เหรียญปั๊ม ตะกรุด ผ้ายันต์ พระเครื่องเนื้อผง วัตถุมงคลของท่านทุกชิ้น ล้วนสร้างจากมวลสารศักดิ์สิทธิ์ และผ่านการปลุกเสกด้วยพลังจิตอันเข้มขลังของหลวงพ่อเดิม ทำให้มีพุทธคุณครอบจักรวาล ปาฏิหาริย์และอภินิหาร หลวงพ่อเดิมมีเรื่องราวปาฏิหาริย์และอภินิหารมากมาย ที่เล่าขานกันมาถึงปัจจุบัน อาทิ เรื่องราวการปราบงูยักษ์ ครั้งหนึ่งมีงูจงอางขนาดใหญ่มากอาละวาดอยู่ในป่าใกล้กับวัด หลวงพ่อเดิมได้ใช้เมีดหมอของท่านไปไล่จับงูยักษ์ตัวนั้น และสามารถปราบมันได้สำเร็จ ทำให้ชาวบ้านรอดพ้นจากภัยอันตราย เรื่องราวการห้ามฝน ในช่วงที่ชาวบ้านประสบปัญหาภัยแล้ง หลวงพ่อเดิมได้ประกอบพิธีขอฝน และฝนก็ตกลงมาตามคำอธิษฐานของท่าน เรื่องราวการรักษาโรค มีชาวบ้านจำนวนมากที่หายจากโรคภัยไข้เจ็บ หลังจากที่ได้รับการรักษาจากหลวงพ่อเดิม ไม่ว่าจะเป็นการใช้สมุนไพร การรดน้ำมนต์ หรือการเป่าคาถาอาคม เรื่องราวปาฏิหาริย์เหล่านี้ แสดงให้เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์ และพุทธานุภาพของหลวงพ่อเดิม ทำให้ท่านเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้าน และพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ ปัจฉิมวัยและการมรณภาพ หลวงพ่อเดิมได้จำพรรษาอยู่ที่วัดหนองโพตลอดมา ท่านได้อุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนา และช่วยเหลือชาวบ้านอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แม้ในปัจฉิมวัย สุขภาพของท่านจะไม่ค่อยแข็งแรง แต่ท่านก็ยังคงทำงานเพื่อส่วนรวมอยู่เสมอ หลวงพ่อเดิม มรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พ.ศ. 2491 สิริอายุได้ 91 ปี พรรษา 70 ยังความโศกเศร้าเสียใจแก่ศิษยานุศิษย์และชาวบ้านเป็นอย่างมาก แม้ท่านจะจากไปแล้ว แต่คุณงามความดีและคำสอนของท่านยังคงอยู่ในความทรงจำของลูกศิษย์และผู้ที่ศรัทธาตลอดไป มรดกที่ทิ้งไว้ หลวงพ่อเดิมได้ทิ้งมรดกอันล้ำค่าไว้ให้แก่พระพุทธศาสนาและสังคมไทยมากมาย อาทิ วัดหนองโพ ที่ได้รับการพัฒนาและบูรณะอย่างต่อเนื่อง จนเป็นศูนย์กลางทางพระพุทธศาสนาของชุมชน วัตถุมงคล ที่เป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการอย่างสูง แสดงถึงพุทธานุภาพและความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน คำสอนและแบบอย่างของการเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมและพุทธาคม ผู้ที่อุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนา และช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ หลวงพ่อเดิมพุทธสโร จึงได้รับยกย่องว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งสี่แคว ผู้ที่สร้างคุณูปการอันใหญ่หลวงไว้ให้แก่สังคมไทย และพระพุทธศาสนา ชื่อเสียงของท่านยังคงขจรกระจายไปทั่วประเทศ และเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนมาจนถึงทุกวันนี้